เราได้เห็น pain ว่า
อ่า
ลูกหลานติดงาน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ต้องไปหาหมอแล้วข้อมูลคุณหมอพูดว่าอะไรผู้สูงวัยไปเองเนี่ยคือจำไม่ได้
อ่า ก็จำไม่ได้อีก
ก็คิดว่าจะทำยังไงให้รู้สึกว่าดูแลพ่อแม่คนอื่นให้เหมือนกับที่อยากให้คนอื่นดูแลพ่อแม่เรา
ครับ สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับแหมวันนี้มาเจอธุรกิจหนึ่งนี่นะครับมันจะเป็นอาชีพในอนาคตได้ด้วยนะฮะเขาบอกว่าอะไรครับเพื่อนผู้สูงอายุเอฟและเป็นแบบไหนล่ะนะครับคุณณัฐกาญจน์ เด่นวณิชชากรนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง Joy Ride แต่เธอเรียกธุรกิจตัวของเธอเองว่าลูกรับจ้างหลานจำเป็นใน BTimes กันนะครับสวัสดีครับคุณจอยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ตะลึงเลยครับมาชุดนี้เลยนะฮะคุณจอย <laughs> ครับมาจะบอกว่านี่คือชุดยูนิฟอร์มเลยฮะ
ชุดที่เป็นยูนิฟอร์มแล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุจดจำเราได้ค่ะเพราะว่าผู้สูงวัยก็คือจะมีความเสื่อมถอยร่างกาย
โอ้โหเลยฮะ
คือ
อ่า
ตาไม่ค่อยดีใช่ไหมคะความจำไม่ค่อยดี
ครับ อ่าฮะ
ชื่ออะไรหน้าตาเป็นไงจำไม่ได้
อ่า
แต่เขาเห็นชุดอย่างเงี้ย
ฮะ อ่าฮะ
รู้เลยว่าคนนี้พามาโรงพยาบาลค่ะ
โอ้ฮะสังเกตดีๆนะฮะข้างบนโทษนะครับจะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเข็มฉีดยานิดนึง แล้วมีผีเสื้อประดิษฐ์นิดนึง
ค่ะ
ต่อด้วยชุดยูนิฟอร์มนะอันนี้คือเป็นชุดสำหรับการทำงานของเราถูกไหมครับอ๋อฮะคุณจอยครับถ้าจะถามจริงๆนะฮะชุดทั้งหมดที่บอกว่าออกมาเพื่อให้เรียกผู้สูงอายุเนี่ยจดจำเราได้เนี่ยนะครับเรากำลังอยู่ในธุรกิจประเภทอะไรครับนะ
<laughs> ค่ะ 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 ก็เป็นบริการสำหรับสังคมสูงวัยค่ะ
อ๋อสังคมสูงวัย
ใช่ค่ะ
ครับฮะแบบไหนครับที่ว่าบริการสังคมสูงวัย
ค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือว่าเรารับจ้างพาผู้สูงอายุไปหาหมอค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเกิดจากการที่เราได้เห็นเพนว่าลูกหลานติดงาน
อ่า ครับ
คุณพ่อคุณแม่ต้องไปหาหมอแล้ว
อ่า
ใครจะดูแลแล้วอย่างข้อมูลคุณหมอพูดว่าอะไร
อ่าฮะ
ผู้สูงวัยไปเองเนี่ยคือจำไม่ได้ใช่ลูกหลานก็จะเกิดความเป็นห่วงค่ะก็เลยเป็นบริการหลักเลยคือพาไปหาหมอ
ก็จำไม่ได้อีก อ๋อ อ๋อ
จอยจะเรียกบริการนี้ว่า
ฮะ
Ambulove Plus ค่ะแล้วก็อย่างพาไปเที่ยวก็จะชื่อ
โอ้
Joy Go Round อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มีพาไป ไหว้พระทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งสมาธิดูดวงก็มี
อ่าฮะ เริ่มต้นน่ะที่ทำไมถึงคิดว่ามันจะเป็นอาชีพได้และกลายมาเป็นธุรกิจของเราได้มันมาจากอะไรเริ่มแรก
จุดเริ่มต้นเลยคือตัวเองไม่สบายค่ะไปโรงพยาบาลแล้วพอออกจากห้องตรวจนี่ก็เห็นว่า
อืม อ๋อเหรอฮะ อ่า
เอ๊ะทำไมอากงอาม่า
ฮะ ฮะ
มาโรงพยาบาลเยอะมากๆเลย แล้วบางคนเป็นคุณป้ามาคนเดียว
เออ
บางครั้งก็เห็นคุณยายเข็นวีลแชร์ให้คุณตา ซึ่ง
อื
เรามีแรงเรายังเข็นไม่ค่อยไหวอะไรอย่างเงี้ย
ม อืมอืมอืม
อันนี้คือ เราเกิดคำถามแล้วทำให้คิดถึงเพื่อนร่วมงานค่ะ เพื่อนร่วมงานเคยเขาเรียกว่าปรึกษาว่าทำยังไงดีจะต้องพาคุณแม่ที่เป็นมะเร็งหายและไปหาหมอ
อ๋อ อ่าฮะอ๋อ
แต่ติดประชุมเจ้านายไม่ให้ลางานค่ะนั่นเลยคิดเลยว่าเอ้ยอยากจะลาออกจากงานพาผู้สูงวัยไปหาหมอจุดเริ่มต้น
อ๋อ อ่าฮะ แต่รู้มาว่าตอนนั้นได้เงินเดือนใน6หลักเลยนะครับ
ก็ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นmarketing ดูแล
อ่า
corporate 2 business unit ซึ่งตัวเลขก็สูง
โอ้ อ่า
ตามเงินเดือนหมายถึงว่าความกดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่โควิดรุนแรงมาก
อ๋อฮะ
มีการประกาศล็อกดาวน์แล้วเรา เป็นคนที่ชอบพูดคุยชอบเจอคน
อืม
ต้องล็อกดาวน์อยู่กับบ้านประชุมมันเกิดอาการ
อืม
burnout ค่ะ
อ๋อ
รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วต้อง
อะฮะ
ทำอะไรบางอย่างเพื่อฮีลใจตัวเอง
ผมน่าจะพูดได้ว่านั่นคือจุดที่บอกว่าไงต่ำสุดเลยหรือเปล่าในแง่ของอารมณ์ความรู้สึก
ใช่ค่ะจุดต่ำสุดเลยแต่ว่าวันนี้ก็ต้องกลับไปขอบคุณจุดนั้นค่ะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดไม่มีก็จะไม่มี Joy Ride
แล้วอยู่ดีๆคุณจอยเนี่ยไปออกแบบวิธีหรือการจะให้บริการทั้งหมดเนี่ยมาจากเราคิดเองหรือมันมีต้นแบบมาจากที่อื่นครับ
คิดเองหมดเลยค่ะ
คิดเองหมดเลยเหรอ
ด้วยความที่เราเคยทำงานสายบริการคือเคยเป็นทั้งไกด์
อะฮะ อา
เคยเป็นทั้งพนักงานโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าจะทำยังไงให้รู้สึกว่าดูแลพ่อแม่คนอื่นให้เหมือนกับที่อยากให้คนอื่นดูแลพ่อแม่เราคิดแค่นี้
อะฮะ ครับ โอ้คิดแค่นี้อาๆๆอะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างช่วงแรกๆอะค่ะยังไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นธุรกิจอะไรคือ
เออ
ทำเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขใช่ไหมคะ
อ๋อ
เอ๊ะแต่ว่าการทำให้ตัวเองมีความสุขก็สามารถทำให้คนมีความสุขได้ใช่ไหมคะก็คิดว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่ชอบฟังเพลงอะไรนี่คือคำถามแรกที่จะถามลูกค้า <laughs> สุดท้ายกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกเอ็นดูว่ามันช่วยเป็นการ
อะฮะ อะฮะ เออนั่นสิครับ <laughs> อะฮะ
break the ice นะเป็นจิตวิทยานะเพราะว่าผู้สูงอายุไม่มีใครอยากแก่ไม่มีใครอยากป่วย
เออ ใช่ ใช่
ไม่มีใครอยากไปโรงพยาบาลแล้วถ้าเกิดต้องไปโรงพยาบาลกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักยิ่งไม่อยากไปใหญ่เลยเราจะอ้อนเขายังไง
ถูกต้อง อา
แล้วเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าไว้ใจเราในมุมของลูกหลานไว้ใจได้นะส่วนผู้สูงอายุรู้สึกว่าเอ็นดูเราเมตตาเราอย่างการแต่งตัวที่บอกว่าทำให้เขาจำเราได้สอง
ครับ อะฮะ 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 อืม อา
บางครั้งเราไปรับคนแปลกหน้าใช่ไหมคะเวลาไปถึงปุ๊บเขาเห็นการแต่งตัวเขายิ้มอันก็ทำให้เขาเรียกว่าใจฟู
เออ อะฮะ อ๋อ
เป็นการทลายกำแพงก่อน
อะฮะ
เราออกจากบ้านไปรับที่บ้านเนี่ยเป็นคนแปลกหน้าแต่พอกลับมาบ้านนี้เป็นเหมือนลูกหลานเลย
ครับ โอ้เหรอครับจริงๆผมต้องยอมรับเลยนะครับว่าคือได้ฟังแนวคิดไอเดียก็รู้สึกว่าเนี่ยต้องมานั่งคุยกันนิดหนึ่งเพราะมันไม่เคยมีในเมืองไทยเลยนะครับบริการมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเท่าที่เห็นตอนเนี้ยครับ
ค่ะ สำหรับจอยนะคะสิ่งสำคัญเลยคือมันเป็นบริการแบบ human touch อันดับแรกเลยตั้งแต่การโทรมาลูกหลานโทรมาเนี่ยคุณจอยไม่ไหวแล้วไม่มีคนดูแลบางคนโทรมาแล้วร้องไห้กังวลมากเลยค่ะ
ครับ เออ
วิรู้สึกดีใจมากเลยค่ะทัชแรกคือลูกหลาน
เออ อะฮะ
เราช่วยทลายความกังวลใจของเขาใช่ไหมคะ
อ๋อครับอืม
ทัชที่ 2คือผู้สูงอายุเอง
อืม
บางทีเหงา
อะฮะ
โดดเดี่ยวเหวว้า
ครับ อา
ทีมงานของเรารวมถึงจอยเนี่ยเราจะเป็นผู้ฟังว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างบางครั้งเนี่ย
ครับ
ไม่อยากบอกให้ลูกหลานกังวลใจแต่เขายินดีที่จะระบายให้เราฟัง
อ๋ออะฮะ
ใช่ไหมคะ ก็เป็นทัชที่2ที่เป็น human touch
ครับ อือฮึ
ทัชที่3ก็คือทีมงานค่ะ
ครับอืม
เพราะว่า care team ทุกวันนี้ค่ะ
อะฮะ
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนที่อาจจะเบื่องานออฟฟิศหรือว่าบางคนเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตและเขาอยากจะทำงานบางอย่างที่มีคุณค่า
อะฮะ ครับ อะฮะ
แล้วก็ได้ค่าตอบแทนที่สมเหตุสมผลเขาก็มาเป็นทีมงานเราเราก็ต้องทัดใจทีมงานเราด้วยเขาจะได้อยู่กับเราได้อย่างยั่งยืนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อะฮะ โอ้แล้วนั้นแสดงว่าตั้งแต่จุดตอนที่โควิดล็อกดาวน์และเราก็เจอ pain point ตรงนี้เกิดขึ้นจนกระทั่งกลายมาเป็นธุรกิจมันก็ประมาณได้3-4ปีเองถูกไหมครับ
ค่ะ กำลังจะครบ3ปีเดือนสิงหานี้ค่ะ
กำลังจะครบ3ปีนี่เองนะฮะแล้ว3ปีที่เราตัดสินใจเข้ามาทำเป็นธุรกิจบริการแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยช่วงแรกร้องไห้ค่ะคือเดือนแรกจะได้กำไร200บาทนะคะเพราะว่ามีต้นทุนแอบแฝงเยอะมากเลยในชุด CPE
เออ
การป้องกันโควิดคือ แจ็คพอตตรงที่ว่าเริ่มให้บริการปุ๊บประกาศล็อกดาวน์เคอร์ฟิวทันทีตอนนั้นลูกค้าคนแรกคือคุณพ่อเป็นโควิดอยู่โรงพยาบาลสนามหายแล้วอยากให้พากลับมาส่งบ้าน
อู้ อ๋อ
เราปรับตัวทันทีเลยเรียกว่าพลิกโควิดเป็นโอกาสค่ะ
อ๋อ
ช็อตต่อมา wave ที่2คือวัคซีนมาค่ะพาผู้สูงวัยไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อซึ่ง
ครับ อ๋อ
เยอะมากๆลูกค้าก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วพอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นวัคซีนทุกคนได้รับสถานการณ์ดีเราก็เริ่มได้พาไปหาหมอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อยอดบริการอื่นพาไปทำธุรกรรม
อา อะฮะ อา อ๋อ ครับ
ต่างๆนานาแต่ว่าก็พบว่าเอ้ยอย่างที่บอกว่ากำไรเดือนแรก200เดือนที่2 5,000
อะฮะ
เดือนที่3 7,000เอ๊ะจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นั่นสิอยู่ไหวไหมเนี่ยเอาถามตรงๆตอนนั้นน่ะ3เดือนแรก
ไม่น่ารอดค่ะคือก็คิดว่าเหมือนผ่านโปร3เดือนไม่ผ่านนี่ก็ต้องหากลับไปหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ได้รับคำแนะนำจากลูกค้านี่แหละพี่จอยลองไปดูสิเขามีทุนนวัตกรรมนะ
<laughs> ครับ เออๆอะฮะ
NIA DIPA อะไรอย่างเงี้ยเอ้าเราสามารถไปขอเงินเขาได้ด้วยหรอแบบคือเข้าใจว่าต้องกู้แบงก์อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะไป
เออนั่นสิ <chuckles> อ๋อ
pitch ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสร้าง
อืม
social impact ให้กับสังคมยังไงบ้างเพราะว่า
อา
ถ้าอย่างธุรกิจเนี่ยหลายๆคนทำมาเอากำไรเป็นตัวตั้ง
ครับ
แต่ของเราต้องเรียกว่า return on social investment ก็คือกำไรทางสังคมใช่ไหมคะแต่มันต้อง
อ๋อ อะฮะ
sustainable ด้วยก็คือว่า
อา
ต้องอยู่รอดเลี้ยงตัวเองได้
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยถามว่าธุรกิจสตาร์ทอัพที่เป็นบริการเนี่ยจะ scale up ยังไง
เออ นั่นสิ
ก็ต้องมีเทคโนโลยีมี innovation ค่ะก็ต้องมีแพลตฟอร์มมารองรับเพื่อจะได้ทำให้สามารถดูแลบริการได้หลายๆครอบครัวพร้อมๆกันแล้วก็เกิดการจ้างงานได้จำนวนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อะฮะ เออ อืม อืม อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มมีเงินทุนเข้ามาจากหน่วยงานที่แน่นอนครับเขามองว่าเขาพยายามที่จะปลุกปั้นสตาร์ตอัปขึ้นมาให้เติบโตอย่างยั่งยืนถูกไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้พอได้มาปั๊บเนี่ยเราขาดทุนไหมหรือเราคิดว่าเรามีกำไรเพิ่ม
กำไรเพิ่มมี growth เพิ่มค่ะแล้วมันมีเทรนด์ที่เห็นได้ชัดเลยว่ามันกราฟมันพุ่งขึ้นตลอดทุกปีจำนวนของ
มี growth เพิ่มอา
Booking นะคะ average per bill ขึ้นนะคะแล้วก็จำนวนของครอบครัว
อา อา ฮะ อือฮึ
ที่มาเป็นลูกค้าเพราะว่าตอนนี้มี retention rate อยู่ที่ 80% ค่ะที่กลับมาใช้บริการซ้ำซึ่ง
โอ้โฮไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะมีทีมหรือว่ามีพนักงานที่คอยให้บริการเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ปัจจุบันกี่คน
ตอนนี้จริงๆมีอยู่ประมาณ 12-13 คน
อืม
เคยมีมากสุดประมาณ 20 คน
อ๋อ
ทุกวันนี้ต้องบอกว่าเราสกรีนคนเน้นเรื่องของการควบคุมคุณภาพ
ครับอืม
ฉะนั้นเนี่ยเราถ้าคนไหนไม่ qualify ปุ๊บเราทำ
อะฮะ
annual test ไม่ผ่านเราก็ต้อง พิจารณาพูดคุยกับเขาว่าเขาไม่สามารถเป็นทีมงานกับเราได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ทำให้เรายอมที่จะลดจำนวนคนที่จะให้เล็กลงแต่มีคุณภาพแล้วก็มีเครื่องมือในการตรวจสอบอย่างตอนนี้ก็คือว่ามีการจ้างผู้สูงอายุค่ะ
ครับ อืม อะฮะ อา
มาเป็น mystery shopper มาแอบตรวจสอบว่าทีมงานเราทำงานได้ตามคุณภาพ checklist ที่เราวางไว้ตาม S&OP หรือเปล่า
และหลังจากที่เราพัฒนาบริการลูกค้าเริ่มมีมากขึ้นเนี่ยนะครับถึงตอนนี้ทุกวันเนี่ยนะครับต้องมีการจองล่วงหน้าไหม
ค่ะก็บอกว่าคิวแน่น มากๆเลยคือก็เน้นว่าให้จองล่วงหน้าอย่างน้อย 3-7 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะได้การันตีว่ามีคิวแน่นอนแล้วก็จริงๆเราจะไม่รับเคสฉุกเฉินเช่นโทรมาเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนขอไปรับพรุ่งนี้เช้าแปลว่ามีความเร่งด่วนเราจะไปตามใบนัด
โอ้เหรอ อืม อา อ๋
นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเคสฉุกเฉินเนี่ยมันมีความเสี่ยงหลายอย่างปัจจัย
อะฮะ
ผู้สูงอายุมีความเปราะบาง
ครับ อืม
แล้วก็
อืม
จอยคิดว่าบางเคสเนี่ยอาจจะต้องนั่ง ambulance ไหมหรืออะไรเครื่องมือทุกอย่าง
ใช่ ต้องไม่พร้อมอืม
มันจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญถึงแม้ว่า
เฉพาะทางอืม
ทีมงานเราจะมีการทำเรียน CPR First Aid และ
โอ้
มีเรียนจิตวิทยาผู้สูงอายุแล้ว แต่ว่า
โอ้โฮ
เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ นอกเหนือจากบริการที่เรานั่งคุยกันซึ่งก็ฟังดูแล้วจะเป็นเกี่ยวข้องกับการพาผู้สูงอายุไปโรงพยาบาล อย่างที่คุณจอยบอกมันยังมีบริการพาผู้สูงอายุเนี่ยไปอื่นๆแหล่งอื่นๆด้วยเช่นอะไร
ก็จริงๆจะมี3ส่วนหลักๆก็คือ
ครับ
Ambulove Plus ที่พาไปหาหมอและดูแลทุกขั้นตอนประกบเหมือนเป็นลูกหลานเลยนะคะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็เป็น Ambulove Round Trip อันนี้จะเป็นกลุ่มที่ไปฟอกไตกายภาพฉายแสง อาจจะต้องการความสะดวก
โอ้
แล้วก็กลุ่มที่
เออ
3 คือ Joy Go Round คือพาไปเที่ยวทำกิจกรรมทางสังคม
อะฮะ
ทำพาสปอร์ตวีซ่าอะไรต่างๆ นานาก็จะมี
อา
3 กลุ่ม คนไทยอะค่ะติดภาพว่าผู้สูงวัยอะต้องอยู่แค่บ้านวัดแล้วก็โรงพยาบาล แล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ
เลี้ยงหลานครับ
กลุ่มผู้สูงวัยอะค่ะจำนวนมากเลยที่เขาเป็น active adult แล้วก็
อา
อยากจะทำกิจกรรมทางสังคม เช่น
เออ
เต้นลีลาศไปงานเลี้ยงรุ่นงานยกน้ำชาแล้วก็จะมีอีกอันนึงค่ะ
อ้อ อ๋อ
คือไม่ใช่ผู้สูงอายุ
อือฮึ
อาจจะเป็นกลุ่มคุณแม่ท้องที่ต้องอัลตราซาวด์แล้วก็ขับรถไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เขาก็อยากมีใครสักคนนึงพาเขาไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ๋อใช่ อ๋อ อ๋อ คือเราคุยกันมาถึงจุดนี้ผมก็ปิ๊งขึ้นมาว่าจริงๆผู้สูงอายุเนี่ยนะเขาก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยเฉพาะธุรกิจของคุณจอยทำไมถึงเอามาใช้ได้ครับ
เพราะว่าก็ต้องมีการปรับตัวใช่ไหมคะ
อืม
ถ้ายังทำแบบเดิมๆ มันก็จะได้บริการแบบเดิมๆ แต่ว่าการที่มีเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ย
อืม
อันดับแรกเลยเป็นเทคโนโลยีที่ user friendly เรามีแก๊งสวัสดีวันจันทร์อยู่แล้ว
อา
ฉะนั้นที่เราใช้แพลตฟอร์มมันไม่ได้ยุ่งยากเลย ต่อมันทำให้เรามีมาตรฐานในการทำงาน สามารถตรวจสอบได้ ไม่ว่าจะอยู่ไหนทำอะไรอยู่ 3 มันเป็นวิธีการสื่อสารค่ะ บางครั้งเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ใช้เพื่อการทำงานนะคะ คุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายแค่เหงาใจอยากส่งสติกเกอร์มาทักทายทีมงานก็มีค่ะ
ตลอดทั้งวันนี่นะครับพอใช้บริการเราเนี่ยมันครอบคลุมอะไรบ้างกินเวลาแค่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ส่วนมากก็คือเราเริ่มจากการไปรับที่บ้านใช่ไหมคะ
อะฮะ
พาไปถึงโรงพยาบาล
อืม
ก็ตรวจสอบสิทธิ์วางบัตรคิว พาไปเจาะเลือด นั่งรอคิว พบคุณหมอ ทีมงานจะรายงาน status ทุกขั้นตอนเลยว่าตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรอยู่ ลูกหลานจะเห็นผ่านแพลตฟอร์ม ขึ้นเป็นแบบ
อืม
status update real time นะคะ
โอ
รว้มไปถึงตอนที่เราอยู่ในห้องตรวจกับคุณหมอเนี่ย คุณหมอบอกว่าคำวินิจฉัยเป็นยังไง ต้องรักษายังไงต่อ
อ้อ
อันเนี้ยเราก็มีการทำ report ส่งให้ลูกหลาน
โอ้
นะคะ รวมถึงการใช้ยาต่างๆ แล้วก็
อา
สิ่งสำคัญเลยคือตอนนี้แพลตฟอร์มเรากำลังจะอัปเกรดค่ะ
อื
คือมีการเชื่อมต่อกับ Ecosystem ของคุณหมออีก 2 สตาร์ทอัพในการสกรีนข้อมูล
โอ้ อื
เพื่อป้องกันความผิดพลาด
ม
แล้วก็เพิ่มเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้น
อะฮะ
ก็
เออ
ข้อมูลที่ส่งไปถึงลูกหลานเนี่ยเหมือนคุณหมอมานั่งคุยให้ฟังที่บ้านเลย เราพยายามทุกอย่างค่ะ ที่จะให้มี evidence base อย่าง เวลาที่ไปอยู่โรงพยาบาลไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะเป็นที่ public
เปิดกว้างอืม
ใช่แต่ในรถเรามีกล้องสองทาง ทั้งกล้องที่มองถนนดูแลเรื่องความปลอดภัย คอยเรียกดูข้อมูลทีมงานเราขับรถเร็วหรือเปล่า
โอ้
กระชั้นชิดหรือเปล่าใช่ไหมคะรวมถึงในห้องโดยสาร
โอ้
เขามีการพูดจาอะไรกันคุยอะไรกัน
โอ้
มันสามารถให้ลูกหลานเรียกดูได้
ในหนึ่งวันให้บริการได้เต็มที่กี่คนล่ะครับท่าน
คือตอนนี้ได้ประมาณสัก 10ถึง12 Booking
อืมต่อวัน
นะคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มของเราพัฒนาแล้ว
อืม
launch ตัวเวอร์ชันอัปเกรดแล้วเนี่ยช่วงกลางปีก็น่าจะสามารถให้บริการได้มากขึ้นเป็นแบบ 20-30 รวมถึงตางจังหวัด
ครับ อะฮะ อื่ม
มีระบบในการ screening ที่บอกว่า
อะฮะ
AI จะมาช่วยเราสกรีนคนที่ใช่
ว้าว อะฮะ
ไป upskill ด้วยระบบ e-learning ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราต้องสอนเองขั้นตอน
อ้อ
1 2 3 4 5 ใช่ไหมคะ
อะฮะ
พอทุกคนอยู่ในแพลตฟอร์ม e-learning แล้วเนี่ยอันดับแรกเลย
อืม
คุณสามารถไปประกอบอาชีพได้เลย อันนี้คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนมีรายได้
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาค่อยมาสมัครเป็นทีมงานเรา แล้วก็ต้องผ่านเรื่องของการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแบบเชิงลึกนะคะ
อา อะฮะอา
ไม่ใช่แค่ฐานข้อมูลของกรมตำรวจแต่ว่าในอินเทอร์เน็ตด้วยว่าเคยเป็นแบ็คลิสต์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราตรวจสอบขนาดนั้นเลย
โอ้ เหรอครับเออ
เพราะว่าสิ่งสำคัญในการทำงานนี้คือความไว้ใจ ประเมินจิตวิทยานี่สำคัญมาก ๆ เลยว่า
ครับ
จริง ๆ แล้วเขามีทัศนคติกับผู้สูงอายุยังไง
อ๋อ
มีใจให้บริการหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ
อะฮะครับ
แล้วก็ถึงนำไปสู่เรื่องของการ training on the job training
อืม
ต่างๆ รวมถึงการประเมินประจำปี
Joy Ride จะไปถึงตรงจุดไหนในอนาคตครับ
จอยมีความคาดหวังค่ะว่าจะไปจุดที่คิดว่าสร้างผลกระทบเชิงสังคมได้เยอะมาก
อือฮึ
ๆ คือวันละ 1,500 booking
โอ้โฮ
ก็คือแปลว่าจะต้องมีทีมงานอย่างน้อย 2,500 คนนะ กระจายอยู่ทั่วประเทศ อันนี้จะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ปีละน่าจะเป็นหลักพันล้านบาท รวมถึงสร้างรายได้ให้กับคนในกลุ่มที่บอกว่าเป็น
อ๋อ
young old ที่ไม่อยากทำงานออฟฟิศแล้วใช่ไหมคะ
อา
รวมถึงผู้สูงวัยที่มาเป็นทีมงานหลังบ้าน คือก็อยากจะไม่ใช่จ้างเป็น mystery shopper อย่างเดียว แต่เป็น customer service คอยโทร follow up บริการหลังการขาย เพราะว่างานของ Joy Ride จริงๆ เราไม่ได้มีแค่วันที่ไปโรงพยาบาล
อะฮะ
ก่อนไปโรงพยาบาลต้องโทรมา คุณตาคะพรุ่งนี้มีนัดนะคะ
อืม
วันนี้อย่าลืมนะคะ งดน้ำงดอาหาร2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
หรือไปหาหมอเสร็จแล้วโทร
เออ
follow up เอ๊ะยาตัวใหม่ที่รับไปนี่ทานแล้วมี side effect หรือเปล่า โอเคนะคะ
อืม
ถ้าไม่ไหวยังไงแจ้งนะคะ เดี๋ยวพาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะได้แบบจ้างผู้สูงอายุแล้วให้ผู้สูงวัยเนี่ย
อ้อ
รู้สึกว่าแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพค่ะ
โอ้โฮนี่คิดแบบทุกอย่างเป็นกระบวนการเป็นโมเดลครบทุกแบบเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนต่างประเทศล่ะครับอยากใช้บริการนี้ทำไง
ก็ตอนนี้มีติดต่อเข้ามาบ้างจอยก็หวังว่าเรื่องของ
อะฮะ
medical tourism หรือว่า retirement tourism ที่จะมีคนต่างชาติที่เกษียณในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นที่หัวหินที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
อา อืม ครับ อะฮะ อืม
หรือในอีสานก็มีแบบโคราชอย่างเงี้ย จะได้ให้ทีมงานเนี่ยสามารถ serve service กลุ่มนี้ได้ด้วย
อื
แล้วก็ upskill ให้แบบกล้าพูดภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อะฮะ
อย่างจริงๆ ก่อนหน้านี้ก็มีเคสหนึ่งที่ไปพาไปต่างประเทศค่ะ เพราะว่าต้องไปรับการรักษาที่ต่างประเทศ เราก็นั่งเครื่องไปด้วยกันกับคุณพ่อไปส่งที่ปลายทาง
แต่จริงๆโดยรูปแบบธุรกิจแล้วก็รูปแบบการให้บริการของคุณจอยเนี่ยไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ซับซ้อนต้องไปเขียนโปรแกรมหรือมันไฮเทคมากๆเลยนะฮะ
ค่ะอย่างตอนนี้จะเชื่อในเรื่องของการสร้าง ecosystem ในสตาร์ทอัพพอเราได้ทุนจากรัฐบาลมาจาก NIA อย่างเงี้ยเราก็ไปจ่ายให้กับสตาร์ทอัพเจ้าอื่นที่เขามีเทคโนโลยีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปทำแข่งกับ้เขาจอยไม่ได้เป็นหมอ
ครับ โอ เออ อะฮะ
เราก็แค่โอเค subscription model แล้วก็ให้เขาเชื่อมต่อ
อา
API แล้ว
อา
สนับสนุนการทำงานให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แน่นอนครับเวลาเราทำธุรกิจในแต่ละประเภทอาจจะเป็นขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดเล็กมาใหม่แบบสตาร์ตอัปก็แล้วแต่มันมีทั้งข้อจำกัดมันมีทั้งอุปสรรค ในธุรกิจตรงนี้ที่ทำอยู่เนี่ยมีหรือไม่มีครับ
อันดับแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของเงินทุนเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้มีการคิดในเรื่องของรูปแบบของธุรกิจ
อืม อา
เราตั้งราคามาเนี่ยตามใจฉัน 500 บาทต่อชั่วโมงนี่คือกะว่า 250 ไปจ่ายค่านวดค่ะ
โอ้
<laughs> คือแบบว่าไม่ได้มีการคิดในเรื่องของต้นทุนที่แท้จริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะฮะ
มันเลยทำให้สุดท้ายเราก็ต้อง
อา
ขออนุญาตค่ะเพื่อปรับราคาเพิ่มเพราะว่าเราพบว่าถ้ามีไอเดียที่ดี
เออ ครับ
เราสามารถขอทุนจากหน่วยงานต่างๆ ได้ทุนแรกที่จะได้รับนี้จาก
อืม
UN Women แล้วก็ Kenan Foundation
โอ
50,000 บาท
้
แต่เป็น 50,000 บาทที่ช่วยต่อลมหายใจในช่วงวิกฤตที่มันกำลังแบบว่าไม่ทำต่อดีไหมไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ โอ้ครับ
แล้วก็อันดับต่อมาก็คือเรื่องของการ Copy สำหรับตัวจอยอะค่ะเราต้องมองให้เป็นมุมบวกว่าสุดท้ายแล้วต่อให้จะมี
ครับ ครับ
new player เข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยไม่หยุดที่จะพัฒนา
อะฮะ อืม
ไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีการเชื่อมต่อ
เออ
API ต่างๆ ที่
อ๋อ
ทำให้ตัวแพลตฟอร์มเราดีขึ้น ในเมื่อเราคิดว่าเราทำอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
อะฮะ
พอมีคนอื่นทำมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วสุดท้ายเนี่ยแต่ละบริการเขาจะมี
อืม อืม
segment ของตัวเองว่าเป็นลูกค้ากลุ่มไหน
อืม อ๋อ
เราแค่ต้องหาลูกค้าของเราให้เจอ แล้วก็
ครับ
ทำยังไงให้เขาใช้บริการต่อแล้วทุกวันนี้เขาอ่ะก็คือบอกต่อแล้วก็ทำให้เกิดลูกค้าใหม่เข้ามาจากการที่เขาใช้บริการแล้วประทับใจ
อืม อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่จอยมองว่าถึงแม้จะเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คน concern ว่า Copy ง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อะฮะ ใช่อืม
คือจอยมองว่ามันสามารถทำโมเดลคล้าย ๆ กัน แต่มันไม่สามารถ
ครับ
Copy DNA ผู้บริโภคจะเป็นคนบอกเองว่าบริการไหนที่เขาต้องการใน segment ที่ใช่นะคะ
อะฮะ อื
ต่อมาเรื่องของการสเกลค่ะ
ม อานี่แหละอืม
ว่าสเกลยากเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องของการบริหารคน
อือฮึ คนใช่
แปลว่าจอยก็ต้องมี SOP ที่ดี มีระบบหลังบ้าน
อืม
มีการทำหลาย ๆ อย่างที่มี evidence base
อืม
การใช้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย มันทำให้เรานำสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยว่าจะมาใช้กับบริการของเรายังไง
อืม อือฮึ
ปรากฏว่าไอ้โมเดลที่บอกว่าเป็น mystery shopper และเป็น mystery shopper ผู้สูงวัย
อะฮะ
มันกลายเป็นยิงทีเดียวได้นก 2 ตัว ได้ทั้งบริการที่มีมาตรฐาน
อืม อา
วัดได้กี่คะแนนที่ผ่านไม่ผ่าน
อา
แถมให้ผู้สูงอายุมีรายได้มีงานทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอ
มันเลยกลับกลายเป็น challenge และเป็นจุดที่ชี้ช่องว่าถ้าเราอุด pain เหล่านี้ได้ธุรกิจเราก็จะสเกลและไปได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อจำกัดอาจจะไม่มีเลยหรือมีแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นความท้าทายได้
จอยที่เป็นคนมองโลกมุมบวก ก็จะมองว่าเป็น
อ่าฮะ
challenge ตลอดเวลาจะไม่เคยพบว่าปัญหาหรืออุปสรรค
อืม อืม
แต่ว่า challenge ต่อมามันจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องทำบริการของเราแบบ customer centric คือพ่อแม่เราสองคนน่ะ
อ่า อืม
ยังชอบไม่เหมือนกันป่วยก็คนละโรคกันไปหาบางครั้งคนละโรงพยาบาลกัน
<chuckles> เหมือนกัน ใช่
ระบบ system ของโรงพยาบาลก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
เราก็ต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้
ถูกต้อง อ่า
ฉะนั้นการที่ทำแพลตฟอร์ม แล้วก็ทีมงานแต่ละคนไม่เหมือนกันสไตล์การทำงาน
อ่าฮะ
ทำยังไงจับเขามาอยู่ใน pattern standard เดียวกันให้ได้
อืม
แล้วก็ ลูกหลานเองหรือผู้สูงวัยเขาสามารถรับบริการที่เป็นมาตรฐานเดียวกันได้
อ่าฮะ นี่แหละแสดงว่าเราสร้างมาตรฐานกับบริการถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการสัมผัสทางด้านจิตใจหรืออารมณ์ได้ถูกไหมฮะและนั่นใช่หรือเปล่าครับที่มันทำให้การกลับมาใช้บริการซ้ำถึงได้สูงตั้ง
ใจ ค่ะ
80%เหลือเชื่อนะครับ
ค่ะ
ทำได้ไงครับ
ก็จริงๆก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นแบบสิ่งที่เราไม่ต้องทำอะไรมากทุกวันนี้คือหาลูกค้าใหม่ เพราะลูกค้าใหม่ก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำ
อ่า
ค่ะ แล้วทุกวันนี้กลายเป็นว่าคนเราถามลูกค้าว่ารู้จัก Joy Ride จากไหนคะเขาบอกคุณหมอเป็นคนบอก เพราะคุณหมอทนไม่ได้ที่ผู้สูงอายุมาโรงพยาบาลเอง ก็เลยบอกว่าใช้
โอ้
Joy Ride พามาเถอะนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลอะ กลายเป็นคุณหมอบอกด้วย
ใช่ค่ะงั้นแปลว่าเราสามารถสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็
โอ้
trust แม้กระทั่งบุคลากรทางการแพทย์
อ่า
เพราะว่าเราช่วยทำให้การทำงานของเขามีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เราไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ แต่เราเป็นบุคลากรทางการพูดค่ะ
<laughs> แสดงว่าธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยที่เขาว่าแข่งขันกันเยอะต้นทุนก็สูงแข่งกับต่างประเทศก็ไม่ได้ไม่รู้จะตั้งธุรกิจกันยังไงจริงๆไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าเรามี passion แล้ว
อืม
เรามี solution ที่สังคมต้องการ
เออ
แล้วก็มี business model ที่มีความมั่นคงต่อยอดได้
อืม
มันจะมีการสนับสนุนมาแบบทุกช่องทางเลย แล้วมันก็จะมีแบบโอกาสที่จะไปต่อได้ อย่างตอนนี้คือไม่ว่าจะเป็นบ้านพักผู้สูงอายุ โรงพยาบาลก็ติดต่อมาขอร่วมเป็นลักษณะของ B2B ให้เราไป support ดูแล
โอ้
ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็มีเยอะมากอย่างบ้านผู้สูงวัยแบบในระบบที่ register มันมีอยู่เป็นแบบ 700-800 แห่ง แล้วนอกระบบอีกเป็นพันแห่งอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
เราก็จะได้สามารถเอาคนของเราเนี่ยไป
้
fill แล้วก็ service ในส่วนนี้ได้
เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจมีอยู่เสมอใช่ไหมครับ
มีอยู่ทุกที่เลยค่ะ แล้วก็คิดว่าแบบถ้าเกิดเราเป็นคนธรรมดามากๆเลยนะคะ
อ่าฮะ
ทำได้มันเหมือนเกิดจาก base คือใจรักก่อน แล้วก็มาหาความรู้เพิ่มเติม บางครั้งมี incubation โปรแกรมอะไร
อ่า
ก็ไปร่วม แล้วก็อย่างจอยบอกว่าจอยไม่เคย
อ่าฮะ
pitch งานมาก่อน แต่ปัจจุบันนี้เป็นจอย100เวทีค่ะ
<laughs>
ก็ไม่ give up นะคะ เพราะว่าในเวทีที่ 100 มันอาจจะเป็นเวทีของเราค่ะ
สิ่งที่เรามาทำถึงจุดนี้แล้วนี่นะครับแล้วก็ได้ทุนสนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบบริการอะไรต่างๆนี่นะฮะ รางวัลที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นตัวสะท้อนอะไร
มันคือการสะท้อน passion และความพยายามค่ะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดามากๆเลย
อืม
เป็นสาวออฟฟิศไม่เคยคิดค่ะว่าจะมาเป็นแบบเจ้าของธุรกิจเป็น
โอ้
CEO รวมถึงการเป็นสตาร์ทอัพซึ่งดูว่าสำหรับจอยมันถูกยิ่งใหญ่และไกลตัว
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเรามีไอเดียนะคะแล้วเรามี
อ่าฮะ
solution ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค
ครับ
มันสามารถพัฒนาต่อยอดได้ และอย่างที่จอยคิดก็คือว่าการเอาเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการช่วยทำงานไม่ได้มาทดแทนเรา
อืม อืม เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับถ้าวันนี้เราตีกลมๆกันนะฮะประเทศไทยมี70ล้านคนแต่ว่า 20-25% เป็นผู้สูงอายุเข้าไปเรียบร้อยนี่ผมยังไม่นับคนที่เรียกกันว่ายังโอกำลังจะเข้าสู่สูงอายุอีกต่างหากนะครับนั้นการใช้เทคโนโลยีแบบนี้เข้ามาดูแลผู้สูงอายุและที่สำคัญตอนนี้ต้องยอมรับนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ลูกหลานทำงานก็เรียกว่าหัวตัวเป็นเกลียวและแม้แต่โรงพยาบาลเองบุคลากรก็ไม่พอนี่แหละครับคือจุดช่องว่างที่เติมเต็มด้วยทั้งอารมณ์ความสัมผัสและเทคโนโลยีจึงทำให้เป็นธุรกิจที่น่าสนใจและที่สำคัญจะกลายเป็นอาชีพที่น่าสนใจของคนไทยต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ